สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Diy by yong ครับ คลิปนี้ก็มีงาน ดี ไอ วาย สาระดีๆมาฝากเช่นเคยครับ บ้านใครมีปัญหาแบบนี้มั้งครับ เวลาใช้ ก๊อกไปนานๆก๊อกไอ้ เครื่องซักผ้าเนี่ย ใช้ไปนานๆแล้ว ก๊อกมันซึมถึงเวลาเปลี่ยนแล้ว พอเปลี่ยนใหม่แล้ว จะเอาไอ้สายตัวต่อกับ เครื่องซักผ้าเนี่ยเข้าไปในก๊อกเนี่ย มันไม่เหมือนเดิมนะมันเก็บน้ำไม่อยู่นะครับเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับน้ำซึม ขันน็อต ไปเท่าไหร่ก็ไม่อยู่เพราะว่า น็อตมัน มีสิ่งสกปรก เกิดคราบตะกันแล้วทำให้ ขันน็อตไม่ได้ เดี๋ยวคลิปนี้ผม มีวิธีแก้ครับ ตัวเดียวครับจบเลย ใช้จนเครื่องพังนะครับ เดี๋ยวมารับชมวิธีของผมครับ นี่ครับ ตัวนี้ซื้อมาสามสิบเก้าบาท เป็น หัวทองเหลือง สำหรับต่อ เข้าเครื่องซักผ้าโดยตรงครับไม่ต้องผ่านตัวนี้ ตัวที่ขันน็อตนี่ครับตัวที่ขันน็อตนี่เอาทิ้งไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย นี่ครับลักษณะเป็นแบบนี้ เวลาซื้อก็ซื้อให้ตรงขนาดนะครับมันมีหกหุ่นกับสี่หุ่นครับตัวนี้ ดูขนาดเกลียวตัวนี้ให้ดีก่อนที่จะไปซื้อครับ เดี๋ยวปิดน้ำครับ เนี่ยจะ ต่อตรงใส่ตัวนี้เลยครับ ไม่ต้องผ่านตัวนี้ ตัวนี้หมุนออกเลยครับไม่ได้ใช้ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ครับนี่ชุดนี้ ชุดนี้ไม่ได้ใช้ครับเพราะว่าน็อตตัวนี้เสียแล้ว ใช้งานไม่ได้แล้ว แล้วก็เอาตัวนี้ครับตัวที่เราซื้อมาใหม่นะครับเข้าไปเลย หมุนเข้าไปเลยครับ นี่ ง่ายๆครับ นี่ครับ แบบนี้เลยครับ แล้วก็ ดันสายตัวนี้ เข้าไปให้มัน สุดเลยครับ ให้ ลูกปืนมันเด้งรัดตัวนี้ครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับง่ายๆเดี๋ยวลองเปิดน้ำดู นี่ครับเห็นไหมครับ แค่นี้ก็ หมดปัญหาเรื่อง สาย ตัวนี้ครับเนี่ย เก็บน้ำไม่อยู่ ทิ้งเลยครับไม่ได้ใช้แล้วครับใช้ตัวนี้แทน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้สำหรับคนทำคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ ขอ จบไปแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม